สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Minecraft Pixelmon ในคลิปนี้ผมมาตามหาจับเทพตัวหนึ่งเป็นเทพตัวจะบอกตัวโปรดเลยก็ว่าได้เป็นตัวที่เก่งมากก็อย่างที่บอกไปว่าผมมาตามจับเทพใช่ไหมแต่ว่านอกจากจับเทพแล้วเป้าหมายของคลิปนี้ก็คือ ผมอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งเว้ย <laughs> ใช่บ้านสักหลังหนึ่งแล้วคือดูดูบ้านผมคือแบบ กล่องมันแน่นหมดแล้วอะไอ้ทำไงอะคือแต่ละกล่องก็ ของเต็ม เต็มหมดเลยต้องการบ้านขนาดไม่ใหญ่มากแต่พอที่เก็บของ และเทพตัวที่ผมจะจับเลยคือ ไคโอกาเว้ยใช่ เป็นเทพที่โคตรเก่งเอาจริงนะเรโคซ่าไคโอกาแล้วก็ กาดอนเนี่ยผมว่าไคโอกาแม่งเด็ดสุดแล้วมีประโยชน์น่าจะที่สุดแล้วสำหรับเทพสามตัวนี้นะแต่ก่อนอื่นเลยในการจับมันเนี่ยผมต้องการโปเกมอนตัวหนึ่งก่อน มันคือสโลคิงสโลโบยาดงก็คือเอ๊ะตัวอะไรก็ได้ทั้งนั้นอ่ะเออที่แบบว่าตัวชมพูชมพูนะแล้วมันก็เกิดอยู่แถวชายหาด ตรงนี้ก็เกิดนะเอาเป็นว่าระหว่างรอมันเกิดเราไปตัดไม้ไว้สำหรับการสร้างบ้านดีกว่านี่เลยก็ตัดแบบคนขี้เกียจโอ้โหจริงคือแบบตัดทีเดียวล้มทั้งต้นอย่างชอบ แล้วบ้านที่ผมคิดว่าจะสร้างเนี่ยกะว่าอยู่กลางทะเลเว้ยเออกะว่าสร้างบ้านเสร็จปุ๊บก็ไคโอกาเกิดพอดีเป็นไงโอ้โหคือตามแผนก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าความเป็นจริงเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น ก็ตัดมาหลายชนิดหน่อยไม่รู้ว่าบ้านที่ผมทำเนี่ยจะเป็นยังไง ก็เท่าที่วางแผนไว้กะว่าทำแบบออกแนวแพรๆหน่อยๆเออมีที่ปลูกต้นไม้นิดๆหน่อยๆเอาไว้ปลูกเบอร์รี่ปลูกต้นไม้ ก็ไม่ใหญ่มากนะเอาแค่พอใช้ก็พอแล้ว แล้วมีที่ตกปลาเออท่าเรือนี่คือต้องมีท่าเรือน้อยพอแล้วไม่เอาท่าเรือใหญ่เพราะดูทรงเราคงไม่ได้กลับบ้านบ่อยๆอ่ะเออ pixelmon ส่วนใหญ่ก็ต้องผจญภัยปะแล้วก็ อาจจะเอาไว้เก็บของแค่นั้นเองเผลอๆบ้านกับที่เก็บของอาจจะแยกกันโอ้โอ้โหนี่คือมึงจะทำเป็นหมู่บ้านเลยใช่ไหมเนี่ยดูทรงแล้วอะดูแล้วคงไม่ใช่แค่หลังเดียวจากที่พูดมาเออก็ก็เผื่อไงแบบเผื่อว่าเอ้ยทำบ้านเสร็จปุ๊บไข่กาไม่ยังไม่เกิดก็ทำต่อเรื่อยๆอย่างงี้ แต่จริงนะมันต้องเกิด อย่างแน่นอน <laughs> นี่คือกูบังคับมันเลยเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตัวสโลโบเนี่ยมันเกิดยากหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นมันก็ไม่ยากนะร่างสองร่างเกือบร่างสองอ่ะมันยังเกิดอ่ะแล้วร่างแรกมันทำไมมันอาจจะพอเราอยู่ไม่อยู่เราไม่ได้อยู่ติดหาดทรายเรามาอยู่ในป่านี่ไงมันเลยไม่เกิดปะ น่าเป็นไปได้นะเออ มาเยอะมาเยอะไมโอนี่อย่างชอบเป็นไม้เบสิกสุดแล้วเฮ้ยตรงนู้นหาดทรายใหญ่มากเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่า ยังไงหาดทรายตรงนี้ก็หวังว่าจะเกิด เอ้ยเหมือนว่า ไอ้ตัวหนูตัวนี้ก็มีท่านั้นนี่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเจอของเจอของ Sport Ball ไอ้หนูตัวนี้มีโอ้โหยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมีแล้วเราเจอแล้วเวลเท่าไหร่วะเนี่ย เหมือนเราต้องการต่ำกว่าเวลสี่สิบสองนะเพราะเหมือนว่าถ้ามันได้ตอนเวลสี่สิบสองถ้ามันเกินเนี้ยน่าจะต้องมาโอ้โหที่ทำไมน้องตัวน้อยจังอะโอ้ตัวโคตรน้อย จับเลยไหมจับเลยดีกว่าปะแล้วก็เดี๋ยวนะเราต้องวางก่อนตัวไหนมีท่าสำหรับจับตัวนี้ใช่ไหมโอเคเอามา โคตรตัวน้องน้องแม่งตัวน้อยจัดเลยอะ โคตรน้อย ไปเลย Quick Ball อืมแล้วคือบอลเดียวติดเลยไง สุดยอดไหมล่ะเดี๋ยวนะเอาเอาเจ้าตัวนี้ไว้นี่ก่อนเอาไว้แทนแมลงไฟก่อนแล้วก็เราได้พกไอ้นี่มาแบบว่า candy โอ้มีอยู่หน่อยนึงว่ะไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่าไม่น่าพอดูทรงอ่ะ โอ้โหไม่พอจริงๆด้วยอาจจะต้องพาน้องไปเวลก่อน อู้เราพัฒนาร่างเลย โอ้แต่น้องแม่งตัวโคตรน้อยเลยอะ น้อยเกินนี่คือขนาดน้อยสุดเลยปะวะใช่ไหม ใช่น้อยสุดเลยไปเดี๋ยวเรา ไปเอา candy ที่บ้านเพิ่มไหน candy จำได้ว่าเรามีเยอะมากนะ เอ็กซ์ แอล อ่ะใช้แค่ L ก็น่าจะพอแล้วปะมา L กับ M โอ้ตอนนี้นี้ของเยอะมากเอ้ยน่าจะต้อง L แหละมา L แหละอันนี้เท่าไหร่วะอันนี้เพิ่ม สามพัน แล้วถ้าเราเอา Lucky Egg ออกอ่ะก็ สามพัน เหมือนกันนี่หว่าสูตร Lucky Egg มันไม่ได้ต่างอะไรเลย โหนี่คือ คือเราแม่งก็เอา Lucky Egg มานี่ก็โกงเกินเกือบจะเลเวลสองเลยนะเหมือนได้ตอนเลเวลสี่สิบหกป่ะ เฮ้ยเอ็งเดินไปไหนอ่ะ นี่ไงเรือนแดนทายอะไรที่ต้องการเว้ยแล้วถามว่าท่านี้ทำอะไรได้ นี่เลยเรียกฝนฟ้าคะนองครับผม ก็คือ เอ้ยเอาไปว่าเราไปพูดตอนตอนอยู่สถานที่สร้างบ้านดีกว่าตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งพูดเลยไปขอเก็บของสักแป๊บของไม่มีอะไรให้เก็บไปไปเลยดีกว่างั้นอ่ะผมจะว่ามาที่ยิมยิมน้ำยิมน้ำสองเพราะว่าก่อนเนี้ยผมได้มาเซอร์เซอร์พื้นที่ดูแล <laughs> อะไรอะไรคือเซอร์เซอร์พื้นที่ปะเออก็คือแบบว่ามาดูพื้นที่มาแล้วว่าแถวเนี้ยเหมาะเหมาะมากสำหรับการหาไคโอก้าเมืองน้ำที่ใหญ่น่าใหญ่ที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเจอตรงนี้เป็นเกาะอันนี้เป็นเรือ ประมาณตรงนี้ตรงนี้เลยที่เราจะทำ แบบว่าไม่ห่างจากเกาะมาก เนี่ยไอ้ตรงเสานี่แหละก็คือ มันต้องแบบลึกๆหน่อยอ่ะ ดูว่าตรงไหนลึกประมาณตรงนี้โอเคตรงนี้ได้ตรงนี้ได้นี่เลยผมได้ไปเตรียมของมาแล้วเป็นไงโอ้โหความเตรียมพร้อมนี่มันอะไรกัน ฮึบเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้ ไม่อยากให้มันลอยอ่ะประเด็นอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ทันสร้างแล้วไคโอก้าเกิดนี่ <laughs> ก็ได้นะไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้ก็ได้นะเออ ไม่ใช่กำลังสร้างแล้วไคโอก้าเกิดก็ได้นะ เราสร้างแล้วนับบล็อกก่อนกี่บล็อกวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบแล้วก็โอ้สิบกว้างไปวะ หนึ่งสองสิบสี่แล้วกัน เออวันนี้ โหวันนี้มืดมากเรามีท็อตมาป่าวะ โอเคเราไม่เตรียมสักอย่างแม่งเอ้ย เดี๋ยวต้องไปขุดดินมันด้วยนะเออเดี๋ยวเรา mark จุดไว้ก่อนปะ home สองเป็นไงล่ะโอ้โหนี่นี่เรียกว่าบ้านหรือยังโอเคเดี๋ยวไปเตรียมของที่บ้านอีกสักแป๊บหนึ่งของที่ต้องเอาไปก็ไม่มีอะไรนะมี ท็อตมีโคมไฟแล้วก็มีอะไรอีกเอาหินไปสักหน่อยโอ้โหของเต็มช่องเอาหินมาหินนี้ก็มาด้วย อุปกรณ์สร้างบ้านไว้นี่ให้หมดแล้วก็อะไรอีกดีไม่น่ามีแล้วปะที่จะต้องเอาไปเราก็จะมีดินอ่ะเออเดี๋ยวเราไปครับ ครับที่ขุดไปขุดดินก่อนดีกว่าไหมมาเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงไปขุดดินก่อนก็ตรงนู้นแหละตรงที่เดิมที่ไปตัดไม้ จริงตอนแรกผมกะว่าจะไปจับเลคอซ่าก่อนนะเว้ยเออเพราะว่าเจอภูเขาที่โคตรใหญ่แต่ว่า นึกถึงประโยชน์แล้วอะไคโอก้าน่าจะมีประโยชน์มากกว่าผมเลยเลือกมาจับไคโอก้าก่อนแล้วก็มาเก็บเบอร์รี่ด้วย เบอร์รี่ก็เอาไปอย่างนิดอย่างหน่อยพอแล้วอย่างอย่างละต้น อย่างต้นก็น่าจะพออย่าปลูกเยอะเลยขี้เกียจสร้างเยอะเอาเอาแค่แบบว่า พอแก้ อี วี ได้นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวไม่พอยังไงค่อยมาเอาที่นี่แล้วกันเหมือนอันนั้นแบบว่าเอาไว้เป็น ประดับหน้าเฉยเออช่วงเวลาคืนนะเป็นช่วงเวลาที่พูดตรงว่าค่อนข้างดี เพราะว่า มันเกิดตอนกลางคืนแล้วก็ก็คือ จะบอกไอเดียต้องลงไปข้างล่างก่อน ก็คือไคโอก้าเนี่ยจะเกิดตอนกลางคืนไหมทุกคนไอ้นี้ไม่อธิบายโคตรยากเลยเว้ยเดี๋ยวผมอธิบายใหม่แล้วกันก็คือทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาสที่เทพสุ่มเกิดหนึ่งตัวแต่ถ้าพื้นที่ตรงนั้นน่ะมีเทพสามารถเกิดได้มากกว่าหนึ่งตัวก็อย่างเช่นอยู่ติดกับชายหาดแล้วก็อยู่ติดกับ Deep Ocean ใช่ไหมก็มีซูคุยกับไคโอก้าเกิดมันก็จะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะเอามาหารด้วยอัตราเกิดของแต่ละตัวก็อย่างเช่นซุยคุยมีโอกาสเกิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไคโอก้าเกิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันสุ่มตอนแรกนะเว้ยไม่งงกันใช่ไหมแต่ว่าไคโอก้าเนี่ยมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อตอนคืนเท่านั้นต้องมีฝนตกหรือไม่ก็พายุเข้าถ้าพายุเข้าเนี่ยมีโอกาสเกิดมากกว่าปกติเลยแล้วก็ต้องน้ำลึกที่วายต่ำกว่า สี่สิบห้า เท่านั้นส่วนตัวโซโลโบที่ผมจับมาเนี่ยมันสามารถเรียกฝนได้ไม่ใช่เกิดปุ๊บปั๊บอย่างนี้คือตั้งตั้งตัวไม่ทันนะโอ้โหนี่คือมึงก็แบบคิดเข้าข้างตัวเองเกินแบบว่ามันจะเกิดภายในพริบตาไอ้นี่ปกติเคยหาเทพแล้วจับง่ายๆมั้งไหมล่ะ นอกจากตัวที่แบบว่าไม่ตั้งใจว่าจะมาจับอ่ะเอออีกอย่างหนึ่งเลยเว้ย เราต้อง <laughs> เราต้องเอาตัวนี้เข้าทีมด้วยเอามาไว้ตัวแรกเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ กำหนดนิสัย ได้แม้กระทั่งเทพบอกเลยว่าโคตรดีเออแล้วถามว่าเอ้ยเรามาถูกไบโอมหรือเปล่าถ้าใครเปิดสูตรก็สามารถเช็คได้นี่ spawn legendary ก็ถ้าใครเปิดสูตรไม่ได้เนี่ยแนะนำให้นับเวลาไปเลยสามสิบนาทีมาเรามารอดูว่าจะเกิดหรือเปล่าระหว่างนั้นแล้วก็ ไปปูพื้นปูอะไรรอก่อนตั้งกล่องตั้งกล่อง <laughs> วันนี้ก็เก็บเก็บไปก่อนไป เป็นไงต่อเซียนอยากจะเรียนมา เออแทนที่เราไม่สร้างแบบว่าที่เป็นพื้นเป็นบกเงี้ยเนี่ยถ้าเราสร้างติดกับชายหาดใช่ไหมเนี่ยที่เป็นชายหาดเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ซุยคุนเกิดด้วยคือผมไม่ต้องการไงซุยคุนอะต้องการแค่ไคโอก้าก่อนตอนเนี้ย ก็เลยมาสร้างตรงนี้จะได้ตัดอัตราส่วนการเกิดเทพของตัวอื่นออกไป โหจริงนี่แอบน้อยเนี่ยทำไมแพรเรามันแอบน้อยจังเลยเราไม่คิดเองใช่ไหมเนี่ยอาจจะตั้งห่างนี้หนึ่ง ทางเดินสักสองบล็อกแล้วกันเออนี่บ้านเราจะเป็นแบบว่าทรงเหลี่ยมๆโหไม้ไม่พอว่ะไม่ใช่ไม้ไม่พอแต่เราตัดมันผิดคือเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะตัดดาโอ๊กมาเว้ยต้นที่เราตั้งใจตัดก็คือนี่เลยเว้ย ไปแค่นี้ก็น่าจะพอละมั้ง เออประมาณสามกองสี่กองแล้วตอนเนี้ยโอ้โหเยอะนะ เอามาเยอะเลยกล่องกล่องก็เป็นไม้ดาร์กโอ๊กนี่แหละประหยัดดีก็นี่ด้วยนี่แล้วก็นี่นี่โอเค อันนี้ไว้เก็บพวกของมีค่าแบบของมีค่าสุดๆแล้วกันเออกล่องน้อยฮะหมดแล้วเหรอ ทำไมทำไมกล่องหมดไปยังวะ โอเควันนี้โอ้โหกล่องเฮ้ยแต่กล่องนี้มันแลดูหรูหราเหมือนเหมือนเหมือนกล่องโจรสลัดมากเลยนะเว้ยไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม นี่แบบไอ้กล่องนี้มันสวยนะเอาจริงอะ ปกติไม่เคยสนใจกล่องนี้มากขนาดนี้โอ้โหคือพวกเองเกิดมาทำไมตั้งหาวะน่ะดูดิแมปเต็มเลยไปเดี๋ยวผมจะไปขุดทรายด้านล่างมีทรายปะวะแถวนี้ข้างล่างโอ้ไม่มีทรายเลยสงสัยต้องไปเอาที่อื่นแล้วปะเออก็คือช่วงกลางวันเนี่ยมันจะไม่เกิดเลยเว้ยมันจะเกิดในช่วงกลางคืน เฮ้ยขอขี้ก่อนอู้ไปไหนเฮ้ย โอเค เราจะไปขุดทรายที่เกาะ ไปแค่นี้น่าจะพอแหละ เดินทางกลับได้โอ้โหเป็นไงบ้านเรายังเด่น <laughs> เราจะโต๊ะทำงานไว้ไหนดีโต๊ะทำงานเหรอเผื่อๆนี้แม่งไม่ใช่บ้านเนี่ย เอออันนี้ไม่น่าใช่บ้านเลยไปดูทรงทุกคนหรือว่าจะทำชั้นสองดีวะ แต่ชั้นสองมันก็จะไม่ค่อยคือดิเออหรือว่าเราเราจะย้ายกล่องมาตรงนี้ดีวะ ย้ายดีกว่าไหมงั้นอะก่อนที่เราจะเก็บของ โอ้โหแล้วกูบอกกูก่อนที่เก็บของแต่คือของแม่งกระจายออกมาเลย เคลียร์วางตรงนี้ แบบนี้แบบนี้ เออแบบนี้แหละ พึบพึบอันนี้อุ้ยเว้นหน้าต่างก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยต่อมาโต๊ะทำงานของเรา จริงเราควรทำให้มันยาวมาเลยเนี่ยเตาเผาสักเตาหนึ่งเออว่ะผมว่าจริงควรให้มันยาวมาเลยดีกว่า นี่ติดนี่แล้วก็อันนี้นี่แบบนี้แล้วก็ โอเคประมาณนี้เลย ต่อไปมันต้องมีโคมไฟปะเออ นี่โคมไฟมาประดับก่อน ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็น อยากทำเป็นรั้วมากกว่านะเอาจริง เผาทรายก่อน นี่ก็กระจกมา ติดหน้าต่าง ติดหน้าต่าง เอ้ยจริงกระจกแค่นี้ก็น่าจะพอนะ เออว่ะ เราคราฟมาเยอะไว้เนี่ย ต่อไปนี้เป็นรั้วแทน โอเค ตรงนี้เป็นรั้ว ตรงนี้ก็ด้วย แล้วก็ trapdoor มา โอเค trapdoor มานี่ ไม่ติดไม่ได้ โอเค เยี่ยม ก็เปิดให้ลมแบบว่าเป็นหน้าต่างที่สามารถเปิดปิดได้ อุ้ย เอาจริงนี้เราไม่ควรติดหน้าต่างนะเว้ย เพราะว่าลองนึกสภาพดิ มันเป็นกระจกอยู่ข้างในใช่ไหม พอเป็นกระจกอยู่ข้างในแล้วอะเราก็จะเอื้อมมือออกมาปิดข้างนอกไม่ได้ <laughs> นี่ต้องแบบรั้วอย่างนี้นี่ เออ ที่ต้องปิด โห คือวานแถวนี้เยอะมาก ต่อไปนี้อยากเป็นห้องนอนว่ะทุกคน ส่วนห้องนอนเราทำไงให้มันสวยดีวะ เป็นรั้ว โอเค น่าจะประมาณนี้ แค่นี้ แค่นี้แหละงั้นอ่ะ เออ นี่ก็ปอกสักหน่อยแล้วกัน ที่แบบแลดูเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีวัฒนธรรมมากกว่าเดิม <laughs> เออ มันคือภายในมันก็ต้องบอกว่าปอกปอก เอ้ย แต่นี้เรา เอาว่าไง คืออันนี้บอกว่าเป็นภายในมันต้องปอกเปลือกไม้ แต่นี่คือมันภายใน แต่คือถ้ามันปอกมันจะไม่ค่อยสวยป่ะตรงเนี้ย โอเค ก็ ก็ ก็ถือว่าได้ ถือว่าได้อยู่ <laughs> แบบ คือมีความอยากให้มันเท่ากันอะ ก็เลยต้องปอก แล้วมีพวกเฟอร์นิเจอร์ด้วยอะ เออ เฟอร์นิเจอร์ของ Pixelmon อยากได้เป็นเก้าอี้ว่ะ เก้าอี้สักอันหนึ่งป่ะ ทำไง โอ้โห ขนแกะเหรอ ไม่ใช่ขนแกะ ไม่ใช่ขนแกะเปลืองมาก ระหว่างรอช่วงคืน เราไปหาขนแกะกันดีกว่า แล้วถามว่าที่ไหนมีขนแกะ ที่นี่เลย ที่นี่มีขนแกะอย่างแน่นอน ในนี้มีหรือเปล่า ต้องมีแล้วปะ ลุง โอ้โห นี่ไง มีจริงๆด้วย อันนี้เป็นบล็อกอิฐ ไม่เอา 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 เอาขนแกะ นี่ไม่มี นี่ก็ไม่มี น่าจะมีชั้นบนมีปะวะ ต้องลองขึ้นไปดู หุย โอ้ แล้วคือกูหาตั้งนานไง คิดดูดิ คือผม โอ้ อี พี แล้วกูหาเบอร์รี่ชีตนี้นานมาก โอ้โห หาสวรรค์หน้าอย่างนาน แล้วคือดู ดูกูมาเจอ มาเจออยู่ข้างบ้าน เหลือจะเชื่อ โอ้โห แม่ง โอ้ เหนื่อยเลย ปวดหัวเลย <laughs> แม่งเอ้ย แม่ง หงุดหงิด หงุดหงิดสุดๆ หงุดหงิดมากๆ แต่จะมืดแล้ว กลับไปก่อน ข้างใน โอ้โห ข้างในแบบ เข้ามาปุ๊บแบบ เฮ้ย แต่ดูสีเข้มแล้วมันสวยว่ะทุกคน แต่หน้าต่างตรงนี้มัน มันต้องเปิดหน่อยปะ เออ ต้องเปิดหน่อยนะ เปิดหน่อย ส่วนเก้าอี้เราจะหันหน้าไปไหนดี ผมอยากให้มันอยู่มุมๆอ่ะ เออ แต่มันใกล้เตาเผาไปปะ หรือควรย้ายเตาเผาวะ ใช่ ก็ย้ายๆไปจะได้จบๆงั้นอ่ะ เตาเผาไว้นี่แล้วกัน งั้นอ่ะ ต่อมานี่เลย เก้าอี้เรา นี่ เรามีเก้าอี้นั่งเลยทุกคน โห ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง ต่อไปขอปูพรมสักหน่อย แต่มันยังรู้สึกว่ามันอบอุ่นไม่พอว่ะ เออ รู้สึกว่ามันขาดขาดอะไรไป น่าจะขาดความสวยงาม <laughs> แม่ง อย่างนี้ต่อไปอันนี้เป็นทางเดินเว้ย แบบทางเดินไปทางนู่น แต่เป็นที่ปลูกต้นไม้สักหน่อยหนึ่ง เพิ่มความเป็นธรรมชาติแต่ก่อนอื่นเลยต้อง นี่เลย เอาบาเรียมมาตกแต่ง แบบเพิ่มความเป็นชาวประมงสักหน่อยหนึ่ง นี่ อยากให้แบบมันมีชายชายคายื่นออกมาหน่อยหนึ่งว่ะ ตรงนี้เอาเป็นแบบชายคาน้อยๆแล้วกัน โหเป็นไง เฮ้ยนี่สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า ผ่านมากี่คืนแล้ววะ แคลใกล้ยังไม่เกิดเลย ไม่เป็นไร เราต้องรออย่างมีความหวัง <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ขาดขาดใบไม้ว่ะ ขาดความเป็นธรรมชาติว่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปตัดใบไม้เพิ่ม เอ้า นี่ไง โอ้โห คือโตพอดีเลยนะ แบบสั่งได้จริงๆเลย เหมือนรู้ใจ กะแม่งเอ้ย โตช้าจังเลย หรือว่าพื้นที่เรามีแค่น้อยเกิน โตเลยแม่ง โตทันใจ โอเค มา ต่อไปก็มาตกแต่งเพิ่มความเป็นธรรมชาติ ตรงข้างหน้าเราจะไม่ตกแต่งแนวธรรมชาติแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมันจะดูรกเกินไป แต่ว่าอยากได้แบบว่าขึ้นมาตรงเนี้ยสักหน่อยหนึ่ง ขึ้นนี่เลยประมาณนี้อุ้ยจะมีชั้นหนังสือด้วยนี่ว่า <laughs> คือมันติดมันติด shulker box มาไว้ชั้นหนังสืออ่ะ ก็ก็ไหนๆก็ติดมาแล้วนะสักหน่อยแล้วกัน โหติดมาห้าเลยนะประเด็นอ่ะ เอามาซะเยอะเลย โหแบบ แลดูเป็นคนรักการอ่านหนังสือขึ้นมาทีเลย ตรงนี้ต่อไปเราต้องวางแผนนะว่าจะวางเตียงยังไง จะวางเตียงข้างอยากวางเตียงข้างในเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราก็จะสามารถวางท่อนไม้ได้หนึ่งสองอ่ะสามเลยแล้วกัน ปอกปอกเปลือกด้วย ก็นี่เรามันคนรักการอ่านอยู่แล้วปะเออ ต่อไปเดี๋ยววางเตียงตรงนี้ นี่ก็เดี๋ยว ท่อนไม้ที่ยังไม่ปอกเปลือกสักอันหนึ่ง โอเค แล้วก็เดี๋ยววางตะเกียงด้วย เอ้ยแต่ตะเกียงเรามีตรงนี้แล้วอะไงดีวะ เราว่าตะเกียงนี้อ่อนดีกว่า โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวตรงนี้อนาคตจะเป็นเตียง ติด เออแบบนี้แหละ โอ้โห นี่มัน นี่มันใช่เลย เดี๋ยวจะไม่หาขนแกะมาเพิ่ม อืม วางตรงนี้อีกสักอันหนึ่ง เอาธงมาวางตรงนี้อีกสักอันหนึ่ง ขนแกะ น่าจะสวยอยู่ ที่เหลือก็ ถืออบอุ่นพอตัว อยากจะวางพรมแนวยาวแบบว่าเป็นคล้ายๆเป็นพรมอะพรมรองพื้น รอแค่ช่วงเวลาตอนกลางคืน หุย แล้วคือฝนตกฟ้าคะนองด้วย โห จะมืดอยู่แล้ว ถือว่าดี ถือว่าดี ก็คือยิ่งจะบอกไอเดีย สามสิบนาทีใช่ไหม สามสิบนาทีที่มันนับอะ เนี่ย ยี่สิบนาทีเนี่ยที่มันนับอะมันไม่นับเวลาในเกมนะแต่มันนับเวลานอกเกม แล้วเวลาเรากด อี สี่ เงี้ยใช่ปะ แล้วอยู่ๆเราแบบเราออกไปทำอะไรก็ได้พอเรากลับมาไอ้เวลาเนี้ยมันก็ยังเดินอยู่นะเว้ยก็คือ เราสามารถพับจอเงี้ยแล้วก็ไปไหนก็ไปกลับมาปุ๊บก็จะถึงเวลาช่วงเวลาที่เทพเกิดพอดีมันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ขึ้นอยู่กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เว้ยเอออันนี้คือขึ้นอยู่กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรารออยู่พื้นที่นี้นานๆหรือเรา เอ เอฟ เค อยู่ที่นี่นานๆแล้วมันไม่เกิดแสดงว่าเราดวงไม่ดีเราดวงซวยใช่ แค่นั้นเลยอะไรอะ ตัวปลาหมึกเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่สู้ครับหรือคือข้างล่างข้างล่างเงียบกิ๊บเลยข้างบนนี่ ข้างบนไม่เงียบแต่ข้างล่างเงียบมากโอ้โหแล้วคือน้องน้องจิ้งจอกเรา <laughs> น้องไม่ดำน้ำมากับเราด้วยเฮ้ยมองมองมุมนี้ก็สวยเหมือนกันเนี่ยบ้านเราอ่ะเฮ้ยแบบสว่างไสว ท่ามกลางแสงมืดมิดโอ้แล้วคือแสงมันผ่านมาพอดีนะเวลาพายก็เกิดตัวติ่งหนึ่งก็คือลูเกียโคตรดีอ่ะดูนะ ดูนะดูนะเราลงน้ำปุ๊บ พอเราอยากจะบิน โหแล้วคือบินขึ้นมาได้เลยโอ้คือมีโปเกมอนตัวไหนให้อย่างนี้ได้บ้างวะนี่คือดีจริงก็เป็นว่าเดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค ไว้แล้วกัน เพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะอีกนานนะ ผมก็คงจะ เอ เอฟ เค ให้เวลานอกเกมเนี่ยมันเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เข้ามาในเกมทุกสามสิบนาทีอันนี้คือเป็นวิธีที่ผมเคยใช้แล้วได้ผลนะไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ยยังสามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าไอ้เวลาเห็นปะเวลาที่นับที่มันนับสิบแปดนาทีมันไม่นับเวลาในเกมเว้ยมันนับเวลานอกเกมผลคือฟ้าแม่งผ่าคือมันต้องเกิดแล้วปะ คือโอกาสเกิดมันคูณสี่เลยนะ อี พี นี้ทุกคนก็คงเห็น <laughs> คงเห็นฝนตกทั้ง อี พี เอาจริง เพราะว่านั่นแหละมันจำเป็นจริงๆต้องให้ฝนตกทำยังไงไคโอกามันมันเกิดยากอะถ้าอย่างเป็นการดอนก็ต้องแบบว่า สภาพอากาศแจ่มใสใช่ไหมเป็นไคโอกาก็ต้องมีฝนฟ้าคะนองแต่ถ้าเป็นเลคอซ่านี่อะไรก็ได้แล้วคือมันเกิดกลางคืนด้วยนะกลางวันไม่เกิดไปรอกันยาวๆไป โอเคยังไม่เกิด รอต่อไปหุย หุยอยากขึ้นไปสู้อ่ะแต่ขี้เกียจแล้วมันก็หายไปแล้วอ๋อ <laughs> แม่งเอ้ยความอยากแต่ว่าขี้เกียจมากกว่าอะไรครับเนี่ยจริงๆแล้วสู้น่าจะช้าเพราะเรามีเทพที่ตัวตอนนี้สี่ตัวแล้วอะ แล้วคือมันไม่เกิดจริงจังอะเนี่ยเอาจริง เฮ้ย ไม่เกิดจริงเหรอผมว่าผมสร้างอื่นต่อว่ะ ก็กะว่าจะใช้ชีวิตที่เนี่ยสักพัก แม่งเอ้ยไปอยู่ทะเลซะแล้วกะว่าใช้ชีวิตที่เนี่ยสักพักหนึ่งเลยอะถ้ามันไม่เกิดก็สร้างต่อไปเรื่อยๆเอาจริงเราคงสร้างได้สักเมืองนึงอะกว่ามันจะเกิดดูทรงอะเพราะว่าตอนเราหานะไม่เกิด เคยหาโหเป็นวันอะก็ไม่เกิดอยู่ดีแต่ตอนที่ไม่คิดว่าจะเกิดมันก็ดันเกิดซะงั้นเดี๋ยวรอถึงช่วงเช้าเราจะไปฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรมา แล้วก็มาสร้างสิ่งก่อสร้างเราต่อถ้าไม่เกิดก็เรื่อยๆไม่รีบไม่รีบได้ยังไงเอาจริงก็แอบรีบแต่มันทำอะไรไม่ได้อะ เออไป เราสร้างต่อเอ้ยหรือว่าเราจะเอาทางเดินแค่บล็อกเดียวดีวะ เออบล็อกเดียวก็น่าสนใจอยู่นะ อะไรวะ ฝนมันก็ตกอยู่เนี่ย ทำไมไม่เกิดวะ เหนื่อยใจเลย หรือว่าเราอาจจะต้องไปอยู่ใต้น้ำ ตอนแรกก็ว่า เอ้ย เรามีเทคนิค เทคนิคกูแม่งดี แม่งใช้ได้แน่นอน ไปมาต่อยเทคนิคมึงดี แต่มึงดวงไม่ดี มึงก็ใช้ไม่ได้เท่านั้นแหละ แม่เอ้ย เหลือจะเชื่อ บอกไหมว่าถ้ามันไม่เกิดเราจะไม่ขึ้นไปเด็ดขาด <laughs> ก็เกินไปป่ะผมว่าจะเกิดในเร็วๆนี้ ไป เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน <laughs> เดี๋ยว เอ เอฟ เค แต่คือไม่นั่งเฝ้าเลยนะ ใช่เมื่อกี้คือก็ไม่ได้นั่งเฝ้าเหมือนกัน
สามสิบนาทีครับ ในปั๊มครับผมไม่บอกว่าปั๊มอะไร
แล้วคือตอนนี้ผมไม่อยู่หน้าจอเว้ย แต่ว่าผมอะอัดคลิปไว้ โอ้โห คือตอนกูอยู่หน้าจอเนี่ย เล่นโทรศัพท์ตั้งนานไม่มา แต่พอลุกออกจากหน้าจอ โอ้แม่งมาตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วดู โอ้ไคโอก้าแม่งว่ายเฉียดหน้ามาแบบอารมณ์แบบว่าจับกูซี่ จับกูซี่ <laughs> แต่ยังโชคดีที่รอบเนี้ยมันยังไม่หายแล้วผมก็มาทันเวลาพอดี หุย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มาเลยเหรอ โอ้โห ได้จริงๆเลยนะ ไอ้ไคโอก้าตัวนี้มาเลย Quick Ball โอ้โห แม่งบอลเดียวติดไหมล่ะ นานขนาดเนี้ย ติด โอ้ เกือบแล้ว โอ้โห ตีกูแรงมาก เองก็เกินไป ขอตีก่อนได้ไหม โอเค ผม Body Slam เราด้วย ขอให้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย เรามีท่านี้ที่มา ได้อยู่ เออ ท่านี้ตี ตียังไงก็ไม่ตาย โอ้ แล้วแต่แต่เราก็ตายไปแล้ว <laughs> เยี่ยมไปเลย มอท่อมาแล้วกัน มอท่อมาทำไมเหรอ นี่เลย เอ้า อ๋อ ผิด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  ผิดอัน ผิดอัน แม่ เอามาเพื่อฟื้นตัวนี้ มา รีไวซ์ซาเชียนบอกเลยว่าตีมอทอดเราไม่เข้าหรอก ต่อให้เลเวลต่างกันหน่อยหนึ่งก็เหอะ ไปเลยซาเชียน นายต้องแก้มือนะ ผม Body Slam ใส่เรา โอ้แล้วเราติดช้าด้วยนะ ประเด็นน่ะ Body Slam ไม่มีแรง recoil ใช่ไหม กลัวมันโดนแรง recoil ตายอ่ะ เออ จับแค่นี้พอป้าสิบหกเรากลัวมันตายว่ะ อีกสักหน่อยไหม อีกสักอันหนึ่งครั้งหนึ่งผมดูมันปล่อยพลังใส่เราโอ้ยมีท่าโจมตีธาตุหินด้วยทีม ไม่ใช่ทีมดิ มันมีท่าโจมตีธาตุหินด้วยทุกคน ต่อไป Nest Ball เลย โห ตัว ตัวไม่เล็กก็เนี่ย ถือว่าขนาดพอได้พอดี แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก โอ้ ไม่ติดอ่ะ Ancient Power ว่ะ ท่าโจมตีธาตุหิน เกินคาดเนี่ย เน็ต Nest Ball มาเลย โอ้โห แล้วคือ โอ้ บอลแตกไวมาก Nest Ball ต่อ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ โอ้ ไม่ติด เดี๋ยวนะ เราขอดูท่าโจมตีก่อน ผมไม่แน่ใจว่าสล็อตมันมีแค่ไหนนะ ไอ้ไคโอก้าเนี่ย เพราะว่ากลัวท่าโจมตีมันน้อยแล้วสุดท้ายมันใช้เลือดมันโจมตีอ่ะ แบบ เออ ใช้พลังชีวิตโจมตี Nest Ball โห อันนี้มี เนี่ยมี พี พี แค่ให้เว้ย ไอ้ Ancient อ่ะ ไอ้ท่าโจมตีท่าถิ่นของมันอ่ะ Aqua Tail หรอ ต่อไป Aqua Tail โห Aqua Tail นี่ออก ออกแบบแรงเหมือนกันเนี่ย แต่เป็นโจมตีกายภาพเนี่ย Aqua Tail มีสิบเท่ากับตอนนี้สิบห้าเลยเว้ย โอ้โห อย่าบอกนะต้องใช้ Master Ball จับ Body Slam หรอ โอ้แล้วติดเลยนะโอ้ว้าวติดใช่ไหมไม่ได้ตายใช่ไหมเมื่อกี้พอดีเมื่อกี้กำลังดูท่าอยู่ Body Slam มีสิบห้าโอ้โอเคแล้วไปโอ้เยี่ยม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  ไปเลย ไปเลยลูเกียไคโอก้า โอ้โหเป็นไงนิสัยโอ้ขนาดค่อนข้างเล็กนะเอออันนี้ถือว่าค่อนข้างเล็กขนาดนิสัยนิสัยนี้ดีดีมาดูซิว่า ไอ วี เอส หนึ่ง เฮ้ยถือว่าดีแต่เอ้ยแต่เอาจริงนะถ้าเป็นพวกเทพเราไม่ได้ fix ว่าจะต้อง ไอ วี ดีแค่ไหนเว้ย เออนี่เรื่องจริงเลยแบบจากใจนะไปผมขอ เอฟ เค อีกสักแป๊บหนึ่งเผื่อว่าจะมีเกิดอีกสักตัวหนึ่งเพราะว่าขนาดเนี่ย พูดตรงไม่ถูกใจเลยวะ ขนาดน้อยมากใช่ไหมน้อยใช่ไหมน้อยสิเฮ้ยเนี่ยจริงๆเทพมันต้องแบบมันต้องเบิ่มเบิ่มอ่ะอันนี้แบบมัน ถามว่ามันน้อยไหมมันก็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 น้อยแหละเออมันก็น้อยแหละแต่มันก็ จะบอกน้อยมันก็น้อยนะแต่มันก็มันก็ไม่น้อยเท่าไหร่แต่มันก็มันก็ไม่ใหญ่เราอยากได้ใหญ่ๆอ่ะไม่เป็นไร แล้วเรารอรออีกสักหน่อยเผื่อว่ามีอีกตัวหนึ่งเกิดมาเราก็จะ ยืนรอยืนคอยกันแหละเอ้ยแต่ตอนนี้กลางวันนี่ไม่น่าจะเกิดผมว่าผมจะทำสิ่งก่อสร้างไปเรื่อยๆว่ะแล้วก็เอ้ยหรือว่าเราย้ายที่ดีวะเราย้ายไปภูเขาไหมเออย้ายไปภูเขาไหมเผื่อว่าเจอเลคอซ่าด้วยโอ้โหเป็นไงไม่เอาทุกอย่าง แต่ถ้าโจมตีเอาอ่อนด้อยมากเลยอะเอ้ยแต่มันจะกลางคืนแล้วนี่มึงไม่หลายใจจังล่ะเฮ้ยเอาว่าผมอยู่ที่นี่ก่อนแล้วกันสักวันหนึ่งดีนะเมื่อกี้ไม่ไปอาบน้ำคือคิดคิดไว้แบบว่าเออเดี๋ยวจะไปอาบน้ำดูดูโทรศัพท์สักแป๊บหนึ่งจะไปอาบน้ำแล้วแม่งมาพอดีไงคือไม่ได้เห็นข้อความนะแต่ว่าเห็นตอนมันว่ายอ่ะดีที่มันว่ายตัดหน้าเราไปอ่ะคือผมไม่เห็นข้อความเว้ยแม่งแล้วก็หนึ่งชั่วโมงต่อมาเว้ยคือมันก็ยังไม่เกิดช่วงกลางวันเนี่ยผมได้มาฟาร์มพวกไม้ฟาร์มหินฟาร์มอะไรกับว่าจะไปสร้างสิ่งก่อสร้างที่แพแหละที่คิดไว้เลยคือจะมีพวกเกาะกลางมีท่าเรือมีที่สับปลูกต้นไม้ปลูกเบอร์รี่ซีสักหน่อยแหละพอตัดต้นไม้เสร็จก็มานั่งประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่ได้สร้างเพราะขี้เกียจอยู่ <laughs> สุดท้ายเลยคือมันก็ไม่เกิดเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขอตัดจบไปแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำอะไรไปตามจับตัวอะไรฝากติดตามมาด้วยนะแล้วเจอกันคลิปถัดไป